ขออนุญาตกราบเรียน ท่านคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่เข้า รับฟังคำชี้แจง ในวันนี้นะครับ รู้สึกยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลามีค่าของท่าน มาเพื่อปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญยิ่ง ของ ตำบลเรานะครับ หลังจากที่ มีการ จัดการเลือกตั้งประกาศให้จัดให้มีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ จากนั้นก็ได้ดำเนินการ มาตามขั้นตอนตามปฏิทิน นะครับ จนมาถึงวันนี้ เป็นการอบรม เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ในชุดที่สองนะครับ ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ สุจริต เที่ยงธรรม จึงจำเป็นนะครับที่จะต้อง มีการแนะนำ มีการ กำชับตรงนี้ นะครับ เพื่อให้เกิด ความโปร่งใสเพื่อให้เกิด ความบริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ จะเป็นการเลือกตั้งในรูปแบบ ที่ไม่เหมือนเดิมจากที่ผ่านมาอาจจะง่ายขึ้น เนื่องจาก มี ตำแหน่ง ลดลง สอบต.ก็จะเหลือเป็นแค่คนเดียว นายกก็หนึ่งคนอยู่แล้ว ตรงนี้เรื่องของการนับบัตรอะไรต่างๆนั่นจะง่ายกว่า จะง่ายกว่านะครับ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จำนวนบัตรที่นับเป็นคะแนนตรงนี้มันจะเปรียบเทียบกันได้ง่าย แต่มันจะมีข้อปลีกย่อยข้อละเอียดย่อยลงไปอีกมากมายนะครับ แล้วมันก็เป็นการเสี่ยง นะครับณเวลานี้เมื่อได้ท่านได้รับคำสั่งแต่งตั้งแล้วท่านคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย ตรงนั้นนะครับ เรามีความเป็นห่วง ถึงแม้ว่ากฎหมายจะคุ้มครองท่าน เราก็เป็นห่วงนะครับ ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้องเรียน เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเกิดขึ้นเสมอจากความเผลอเหลอของเรา เพราะ ต่างคนต่างก็จ้อง เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเขาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สมัคร นะครับ ซึ่งเกิดขึ้น บ่อยครั้งเหลือเกินนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ตำบลขามเปี้ยเรา ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนแม้แต่เรื่องเดียว แต่ ถ้าผ่านวันที่ ยี่สิบแปด ไปแล้ว ไม่รู้จะมีหรือไม่มีนะครับ จะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับ ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง วันนี้เรามารับแนวปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ขอขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในวันนี้ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอให้การรับฟังคำชี้แจงในวันนี้ประสบผลสำเร็จ ขอเปิดการชี้แจงในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญ
ขอบพระคุณนะคะท่านประธานประจำตำบลขามเปี้ยนะคะ ท่านผอ.ประจักษ์ดาผานะคะ จะขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาชี้แจงแนวทางการปฏิบัติให้กับคณะกรรมการกปนคณะกรรมการประจำหน่วยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับโรคนะคะที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้นะคะค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.รุ่งโรจน์ทีอุทิศนะคะ ให้เกียรติมาแนะนำนะคะการปฏิบัติในการ เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ผู้เลือกตั้งในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขออนุญาต ใช้เวลาช่วงสั้นๆนะครับในการ พูดคุย ชี้แจงแนวทางและมาตรการทางด้าน สาธารณสุขนะครับในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เนื่องจาก การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้นะครับ เป็นการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์ไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกท่านนะครับ จะมีส่วนเกี่ยวข้อง กับ ข้อบัญญัติหรือว่ากฎหมายสองฉบับ ที่มีผลบังคับใช้นะครับนั่นก็คือฉบับแรกพรบ เลือกตั้งท้องถิ่นปีหกสองนะครับ และฉบับที่สองก็คือพรบควบคุมโรค ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ซึ่งทางกกต.จังหวัด กำชับมานะครับว่า จะต้อง จัดการเลือกตั้งครั้งนี้ ให้เป็นไปตาม กฎหมายทั้งสองฉบับโดยเข้มงวดนะครับเนื่องจาก มีผล นะครับ ทั้งในส่วนของการ ได้ผู้นำท้องถิ่น ทั้งในส่วนของการ จัดการเลือกตั้งแล้วไม่ให้มีการระบาดของโรคเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาต ชี้แจง สั้นๆพอสังเขป นะครับ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดขออนุญาตแจ้งสถานการณ์ นะครับ ถือเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ ข้อมูลณวันที่ยี่สิบสาม นะครับพอดีเมื่อวานยังไม่ได้อัปเดตนะครับณวันที่ยี่สิบสามอุบลราชธานี ติดอันดับหนึ่งในสิบผู้ป่วยสูงสุดในประเทศนะครับ เป็นข่าวดีอยู่ป่ะครับ นะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นกรุงเทพนะครับ อันดับสองสงขลา อันดับสามนครศรีธรรมราช อันดับสี่สุราษฎร์ธานี อันดับห้าเชียงใหม่ อันดับหกปัตตานี อันดับเจ็ดชลบุรี อันดับแปดสมุทรปราการ อันดับเก้าตรัง และก็อันดับสิบอุบลราชธานีนะครับ ของเรามี <coughs> มีกลุ่มป่วยใหญ่ๆใน ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ อ่ากรณีของโรงเรียนนะครับ ทั้งโรงเรียนที่ตะการเราเอง โรงเรียนในเมือง แล้วก็โรงเรียนที่น้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นนี่เยอะสุด ถึงขั้นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามรอบสองนะครับ ในเมืองก็เช่นเดียวกันนะครับ โรงพยาบาลสนามเจระแมได้เปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของตะการเราก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะนั้นแล้วที่ผมที่ผมเอาสิบอันดับที่มีผู้ป่วยสูงสุดมาอ่านให้ท่านฟังก่อน เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปยังการประกาศของทางสบคนะครับ ก็คือในในประกาศของสบคเนี่ยกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่สีแดงนะครับ เป็นจังหวัดสีฟ้านะครับ สาเหตุที่เป็นสีฟ้าเพราะว่าเขาจะทำทำเงินภาคการท่องเที่ยวนะครับ แต่ในสถิติผู้ป่วยแล้วนี่กรุงเทพยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ เพราะนั้นแล้วมันก็จะเกี่ยวโยงกับพี่น้องที่ที่อาจจะเดินทางมาใช้สิทธิ์นะครับ จากพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งซึ่งที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ มีกรุงเทพสมุทรปราการและชลบุรีในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็พี่น้องตำบลเราส่วนใหญ่ไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั้นแล้วในการจัดการเลือกตั้งนะครับ เราก็จะต้องมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ ทั้งในส่วนของการปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งเอง ทั้งในส่วนของการป้องกันและควบคุมโรคนะครับ วันนี้นี่จะเป็นทีมเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในในหน่วยนะครับ พรุ่งนี้นี่จะเป็นทีมอสมที่อยู่ด่านแรกของหน่วยเลยนะครับ ผมก็จะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับที่ผมอ้างพรบสองฉบับนะครับ ฉบับแรกนี้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกคนสามารถเดินทางมาใช้สิทธิ์ยังภูมิลำเนาได้กกตว่าแนวนี้นะครับผมไปอบรมกับท่านกกตอีกสามท่านนะครับ ก็ถามกกตว่าจะมีมาตรการยังไงจากคนมาจากต่างจังหวัด กกตก็ตอบว่าผมบ่จัก ผมมีหน้าที่เฮ็ดตามพรบเลือกตั้ง เรื่องคนมาจากต่างจังหวัดให้เจ้าพนักงานสาธารณสุข เจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับ อสมผู้ใหญ่บ้านอนามัยเป็นคนดำเนินการ ผมนี่เป็นทั้งสองกฎหมายเนาะ เป็นกกตก็เป็น เป็นหัวหน้าอนามัยก็เป็นนะนะ ก็เลยต้องต้องทำความเข้าใจกับทุกท่านว่ากรณีที่เดินทางจากต่างจังหวัด ในช่วงที่ทางท่านผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับ ได้จัด เวทีในหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ได้ไปชี้แจงเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนแล้วว่าการที่จะเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดอุบลขอสองเงื่อนไขในตำบลขามเปี้ยของเรานะครับ หนึ่งก็คือมีใบรับรองการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม สองมีใบรับรองผลการตรวจโควิดเป็นลบนะครับ มาแสดงถึงจะได้รับการอนุโลมไม่ต้องกักตัวนะครับ ถ้ามีอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ถ้าเดินทางมาใช้สิทธิ์ ก็ต้องขอความร่วมมือผู้นำชุมชนนะครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านและทีมงานฝ่ายปกครองนี่แหละ ตลอดจนพี่น้องอสมได้ขอความร่วมมือ ผมผมผมไม่อยากใช้คำว่าสั่งให้กักตัวเนาะ มันเป็นแข็งๆอย่างไรดอกนะครับ ขอความร่วมมือให้กักตัว ทีนี้มันก็จะมีเหตุผลอีกเยอะแยะตามมาว่าข่อยมาวันศุกร์เสาร์มีแห้งวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเลือกเสียแล้ววันจันทร์ก็เมื่อกักอยู่บ่นะครับ ถ้าถามมาแบบนี้ผมไม่ค่อยตอบนะครับ หนึ่งด้วยระยะเวลามันมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นขอความร่วมมือคนในชุมชนเรามากกว่าว่าพยายามแยกอยู่นะครับ เว้นระยะห่าง แยกการรับประทานอาหารที่มีการใช้ภาชนะร่วมกัน ถ้วยจานชามช้อนแก้วน้ำนะครับ ดื่มอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อลดการสัมผัสใกล้ชิดนะครับ เพราะนั้นแล้วถ้าถ้าบอกว่ามาวันศุกร์กับวันจันทร์ให้กักไหม ผมก็ไม่ตอบนะครับ ก็บอกว่าถ้ามาไม่มีไม่มีสองเงื่อนไขนี้ขอความร่วมมือให้กักตัวนะครับ ทีนี้มันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคำว่ากักตัว มีหนังสือจากกกต.กลางนะครับ เมื่อเมื่อปลายเดือนตุลาก่อนที่จะมีการรับสมัครนะครับ แจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ว่าถ้าอยู่ในระหว่างกักตัวอขอให้หลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ให้มาใช้สิทธิ์ อันนี้กำลังเป็นประเด็นในในอำเภอของเรา เนื่องจากมีตำบลกุดยะลวน ตำบลคอนสาย ตำบลท่าหลวง ตำบลโคกจานเนี่ย มีมีกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ที่อยู่ในระหว่างกักตัวนะครับบ้านกุดยะลวนหมออนามัยก็อ่านหนังสือก็เฮ็ดตามหนังสือโลด บอกอสมสั่งเขาเจ้ากักตัว เขาเจ้ามาฮอดอำเภอนะครับ เขาเจ้าสิบ่ได้เลือกตั้งอ่าเพราะนั้นในในประเด็นกักตัวเนี่ย เอาเอาเป็นว่าให้ให้อยู่ในดุลพินิจของของทีมควบคุมโรคแต่ละหมู่บ้านนะครับ ถ้าเมื่อวานนี้ผมผมขอความร่วมมือห้าหมู่เจ็ดหน่วยที่แล้วว่าถ้ามา มา สามสี่ วันนะครับ มาวันศุกร์กลับไม่เกินวันจันทร์เนี่ย ก็ ก็ขอความร่วมมือแยกเว้นเว้นระยะห่าง แยกที่อยู่ แยกโซนที่พัก แยก อ่า บ่แต่งพาข้าวกินนำกันนะครับ แต่ถ้ามาหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปทางรพสตจะขออนุญาต ส่ง นะครับ ตรวจโควิดนะครับ โดยส่งไปที่โรงพยาบาล นะครับ ต้องต้องขอขอความร่วมมือ ทุกหมู่ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากผู้นำหมู่บ้านช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ทีนี้เอกสารในมือท่านนะครับ ที่ทางทีมได้แจกไปนะครับ ก็จะเป็น มาตรการ สำหรับการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะครับ ในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ขออนุญาตดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีอยู่ สามมาตรการหลักๆนะครับ มาตรการที่หนึ่ง ผู้เดินทางจากต่างจังหวัดเพื่อมาเลือกตั้งนะครับ หนึ่งต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะครับ หากยังไม่ได้รับวัคซีนครบให้มีการตรวจนะครับบอกง่ายๆคือมีการตรวจโควิดนะครับ ถ้าไม่ครบสองเข็มต้องมีการตรวจ นะครับ คำสั่งผู้ว่าก่อนหน้านี้คำสั่งณวันที่หนึ่งพฤศจิกา บอกว่า ตรวจโดยสถานพยาบาลของรัฐ นะครับ แต่ฉบับนี้ไม่ได้ระบุขนาดนั้น ซื้อมาตรวจเองก็ได้ว่าแต่ปลอดภัยขั้นมาสองมือสามมือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฉีดไม่ครบสองเข็ม ทางผู้นำขอความร่วมมือนะครับ ให้พี่น้อง ซื้อชุดตรวจมาตรวจแล้วก็ให้ผลเป็นลบ ถ้าไม่ลบนะครับ ต้องแยกทันทีนะครับ ผู้ที่ได้รับครบสองเข็มควร ข้อสองนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ควร แต่ข้อหนึ่งนี้ ต้องได้รับการตรวจนะครับ ข้อสามนะครับ งดรับประทานอาหารร่วมกัน งดการสังสรรค์นะครับ ในห่วงระยะเวลาที่คนที่มาจากต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ นะครับ งด ไป หาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ผมขออนุญาตเน้นผู้สูงอายุ เนื่องจาก ผู้สูงอายุตำบลเรา นะครับ อีก เยอะพอสมควร ที่ยังไม่ ตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีน หนึ่ง มองว่าไม่เสี่ยงอยู่ตาม บ้านตามไร่ตามนาบ่ได้ไปไสดอกนะครับ สอง ลูกหลานบ่ให้ฉีด นะครับ สาม นะครับ ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะฉีดนะครับ เพราะนั้นแล้วกลุ่มนี้จะเป็น กลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับ จากกรณีโรงเรียน อนุบาลตระการพืชผล ที่ มีคุณยายมาจากอำเภอลืออำนาจนะครับ คุณยายก็มีโรคประจำตัวไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ รับเชื้อจากลูกหลานที่อำเภอลืออำนาจที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน พอป่วย ลูกหลานที่อำเภอตะการเอามาดูแลนะครับ พอป่วยหนักจะเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลตรวจโควิด เป็นโควิดนะครับ ก็เลยเป็นวงใหญ่ออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาของ คนไม่ฉีดวัคซีน เขาไม่ได้บอกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะป้องกันโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฉีดวัคซีนแล้ว จะช่วยลดความเจ็บป่วยความรุนแรงของโรคนะครับ จากช่วงแรกๆที่มีการระบาดของโควิดในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยถ้าใครป่วยในช่วงนั้นเนี่ย มีแบบป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตอย่างเดียวนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อวานนี้ทางอำเภอมีการพูดคุยกันประชุมกัน ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะการก็บอกว่าใครป่วยโควิดช่วงนี้ กะไปนอนโรงพยาบาลเล่นโทรศัพท์ซื่อๆไม่ไม่ได้ป่วยรุนแรงประมาณนี้นะครับก็ไปกินยาให้ครบเฉยๆ นะครับเพราะนั้นแล้วก็ วัคซีนช่วยได้นะครับวัคซีนช่วยได้ นะครับ ต่อมานะครับมาตรการในหน่วยเลือกตั้งนะครับก็ ในวิดีทัศน์ ถ้าเขาฉายถึงตอนที่จัดที่นั่งให้เพียงพอนะครับท่านกปน.ก็ต้องไปจัดหาที่นั่ง นะครับที่รอที่จะเลือกตั้ง นะครับให้เพียงพอต่อผู้มาใช้สิทธิ์นะครับมีการเว้นระยะห่างนะครับพยายามจัด หนึ่งเมตรนะครับในวิดีทัศน์เขาบอกว่าหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ ทุกท่านนะครับขอความร่วมมือสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดจนถุงมือนะครับ ทาง ฝ่ายจัดการเลือกตั้งเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ ให้ท่านอยู่แล้วนะครับขอเน้นย้ำเนื่องจากท่านนี่จะเป็นผู้ที่มี ความเสี่ยงในการสัมผัสนะครับหนึ่งละเขายื่นบัตรประชาชนมานะครับท่านก็ต้องจับมาเขียนอะไรประมาณนี้ครับ สองปากกาที่ใช้เซ็นรับบัตรก็จะใช้ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราป้องกันตัวเองไว้ก่อน นะครับถ้าถอดถุงมือเมื่อไหร่ก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทันที นะครับ ต่อมาก็คือ เจ้าหน้าที่บริการฉีดแอลกอฮอล์ก่อนและหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นของทีมพรุ่งนี้เป็นทีมอสม ที่ช่วยการเลือกตั้งนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับมาตรการการปฏิบัติตัว นะครับคนที่เข้ามาคูหาก็ต้องมีการสวมหน้ากากนะครับวัดอุณหภูมิ ในวิดีทัศน์บอกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้าเกินนี้ เข้าคูหาพิเศษนะครับถ้ามาจากต่างจังหวัด เข้าคูหาพิเศษนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ใช้ พรบนี้นะครับพรบเลือกตั้งในสถานการณ์โควิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กกต.กลางนะครับ กำหนดให้มีการจัดคูหาพิเศษสำหรับกลุ่มนี้ นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเดินทางจากต่างจังหวัดนะครับหรือผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ให้เข้าคูหาพิเศษไปเลย นะครับ ในการนับคะแนนนะครับ ถ้าจัดเก้าอี้ให้เขานั่งฟังการนับคะแนนหรือผู้สังเกตการณ์นี่ก็ให้จัดระยะห่างให้เหมาะสมนะครับพยายาม อย่าให้มีการ ยืน ยืนดูการนับคะแนนใกล้ชิดกันนะครับ ก็ต้องใช้ การประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับในก่อนที่ท่านจะเปิดหีบนับคะแนนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การเลือกตั้งเสร็จนะครับ ทางหมู่บ้านนะครับ ฝากท่านผู้นำที่มีไมโครโฟนอยู่ในมือนะครับ ในเรื่องของการกำชับร้านค้าในการจำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เนื่องจากผิดพรบเลือกตั้งด้วยนะครับ อันนี้มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนรวมกลุ่มกัน แล้วก็ ขาดความระมัดระวังนะครับบ่มีไผใส่หน้ากากกินเหล้าหรอกเนาะครับเนาะ นะครับ เพราะนั้นก็ต้องเน้นย้ำร้านค้านะครับ มันเป็นช่วงทำเงินของเขา แต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงยุ่งยากของเราเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ทุกท่านที่มาเป็นกรรมการประจำหน่วยนะครับ ทั้งก่อนและหลัง ท่านต้องสังเกตอาการตัวเองหลังจบภารกิจนะครับ ว่าท่านจะปลอดภัยไหม เอ่อ ออกคือยังสิไปสนามรบนี่เนาะ นะครับ เขาสิไปจัดการเลือกตั้งกลับมายังต้องมาซ่อมเจ้าของอีกนะครับ แต่ท่านก็คือ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งนะครับ อ่า ถ้าท่านเจอคนเยอะๆ เพราะฉะนั้น ในที่นี้มีใครยังไม่ฉีดวัคซีนไหมครับ ผมสิโฆษณาฉีดวัคซีนในวันนี้ นะครับ อ่า ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องการฉีดวัคซีนไปในตัวเลยนะครับ ถ้าณวันนี้ท่านใดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ วันเสาร์นะครับ มีบริการฉีดวัคซีนที่ สถานีขนส่งอำเภอตระการพืชผล นะครับ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำ อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ที่อยู่นอกระบบสถานศึกษานะครับ คนที่อยู่ในระบบสถานศึกษานี่ส่วนใหญ่ทาง โรงเรียนพาไปฉีดแล้วนะครับ แต่ว่าลูกหลานที่ อยู่ในภาคกศน ออกมาประกอบอาชีพที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเนี่ย มีหลายคนเท่าที่สำรวจจากอสมนะครับ มีหลายคนที่ ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ให้เขาไปรับวัคซีนที่ สถานีขนส่งอำเภอตระการพืชผลทั้งวันนะครับ ถือบัตรประชาชนไปนะครับ มาตรการที่สามนะครับ ก่อนการเลือกตั้งก็คือการรณรงค์นี่แหละนะครับ ผมก็โฆษณาเรื่องวัคซีนนี่แหละ ถามว่าที่อนามัยของเราจะมีฉีดวัคซีนอีกไหมนะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีนะครับ เพิ่งฉีดไปเมื่อวาน เข็มสุดท้ายเป็นท่านปลัดนะครับ ไปรับเมื่อวาน เพราะฉะนั้นหลังเลือกตั้งนะครับ ก็จะขออนุญาต สำรวจแล้วก็เชิญชวนฉีดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากจบการ พูดคุยตรงนี้ พอดีท่านกำนันนะครับ รับนโยบายจากท่านนายอำเภอ โดยท่านผู้ว่าสั่งการมานะครับ ว่า ฝ่ายปกครองเนี่ยจะต้องมาช่วยเชิญชวนพี่น้องประชาชน ไปฉีดวัคซีนนะครับ เพราะวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางทีมปกครองส่วนหนึ่งตอนนี้ไปที่รพสตแล้วนะครับ เพื่อที่จะ มาดูรายชื่อกันว่าในหมู่บ้านเรายังมีพี่น้องประชาชนท่านใด ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ฝ่ายปกครองก็จะไปเชิญชวน ให้มารับวัคซีน ทางรพสตก็จะได้เตรียม วัคซีนได้ อย่างครอบคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาตรการเหล่านี้นะครับ ก็ขอให้ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกท่านได้เน้นย้ำ และ เข้มงวดในการปฏิบัติโดยเฉพาะตัวเองนะครับเอาตัวเองก่อนนะครับ ในส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์เราก็ดำเนินการตามมาตรการในวิดีทัศน์นะครับเว้นระยะห่างฉีดสเปรย์คัดกรอง นะครับ กรณีมาจากต่างจังหวัด คนที่ คัดกรองนะครับตรงจุดแรก คนที่แจกบัตรคิวน่าจะมี บัตรคิวลำดับรายการเลือกตรวจสอบรายชื่อนะครับ ก็ต้องมีมาตรการเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นแล้วก็ขอเน้นย้ำ คณะกรรมการทุกท่านนะครับให้ ดูแลตัวเองดูแลพี่น้องที่มาใช้สิทธิ์นะครับไม่ให้เกิดความเสี่ยงหรือให้เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับเพราะนั้นแล้วก็ขออนุญาต พูดคุยทำความเข้าใจกับทุกท่าน ไว้เพื่อให้เป็นประเด็นสั้นๆเท่านี้นะครับมีท่านใดมีข้อซักถามสงสัยไหม
ดีครับ นะยับมาไกลๆซะเอาเสียงในฟิล์มซะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงล่ะสิลงสนามรบอยู่สองสนาม เป็นตาย่านถึงสองอย่าง ผมฟังไปนำกระยานไปนำแต่เฮามัน เป็นยังไงเฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับตอนนี้เฮา กลายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไปแล้ว นะมีการคุ้มครองมีกฎหมายคุ้มครอง กฎหมายสองอย่างที่พูดมาน่ากลัวทั้งสองอย่าง นะครับแถมยังแนมบ่เห็นตัวอีกว่านี้เชื้อโรคจักอยู่ไส จักไผสิพามานะครับ เป็นห่วงพี่น้อง อีกอย่างก็คือตอนนี้เขาเป็นกรรมการ พี่น้องเขาก็เป็นผู้สมัคร อีกฝ่ายหนึ่งก็จ้องเขาอยู่แม่นแล้วพี่น้องเจ้า ตัวนี้ก็เป็นห่วงคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดเขาจึงสิ ปลอดภัย ตามกฎหมาย ผมอยากฝากพี่น้องว่าแผ่นพับที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นแจกนะครับอย่าทิ้งนะครับ ตัวนั้นเป็นขั้นเป็นตอนในการ จะเขาจะจัดการเลือกตั้งเทื่อนี้ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนไปเขาระมัดระวังอย่างไร เขาจึงจะปลอดภัย นะครับพี่น้องเขาก็เอาไว้ในใจเพราะว่าเขาก็จะเป็นผู้หนึ่งจะไปขีดคะแนนให้คือกัน นะครับเขาก็แสดงออกด้วยความเป็นกลาง อย่าเอ็นอย่าเอียง ถ้าเอียงก็บ่ให้ไผเห็นนะ บอกง่ายๆ นะครับมันเฮ็ดจังไดล่ะเนี่ยพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อยู่ในใจพี่น้องแต่ว่าผมว่าพี่น้องผิดกันแห้งหายกว่าผู้อื่นผิดเลย นะครับตรงนี้เราต้องทำใจให้มันเป็นกลาง ให้เที่ยงธรรม ให้มันปรากฏออกไปต่อสายตาเขา คือจังมันเคยมีการร้องเรียนมาแต่ก่อนมันเป็นประเด็นไหนเขาก็จับมาปฏิบัติ นะครับ เพื่อให้มันเกิดความปลอดภัย กับเรา ส่วนตัว เชื้อโรคนี่นะครับ โควิดนี่ มันแนมบ่เห็นตัว คันเฮาสิบ่ไปไสเลยมันก็บ่ได้คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นมอบหมายมาให้เฮาเฮ็ดแล้ว ตอนนี้เฮารับหน้าที่ตรงนี้เฮาก็เฮ็ดให้มันดีที่สุด ป้องกันเจ้าของให้ดีที่สุดครับ ผมนี่บ่ย้านตายปานใดเด้ผมหกสิบสองแล้ว แต่ว่าหลานผมนี่ยังน้อยๆอยู่อะเด้ คันเชื้อมันไปนำผมมันก็สิไปหาลูกหาหลานคือกัน ตัวนี้ครับ ผมเบิ่งเห็นว่า ต้องทำความสะอาดทุกสิบห้านาทีผมว่าเฮาเป็นเจ้าหน้าที่ตอนนี้มันงานเฮามัน มันบ่แม่นสองกฎหมายสองกฎหมายอยู่ครับแต่มันเป็นสามสี่ด่านนะ ว่าก็ฝากพี่น้องเฮาว่า เป็นจังไดครับ ตั้งใจปฏิบัติตามขั้นตามตอนให้ดีที่สุดให้มันเกิดความปลอดภัย ความห่วงอีกตัวหนึ่งก็คือ กฎหมายเลือกตั้งตัวนี้ไปเริ่มสิบเจ็ดนาฬิกานะครับหยุดลงคะแนนปิดหีบลงคะแนนสิบเจ็ดนาฬิกา ผมเบิ่งนาฬิกาซุมื้อสิบเจ็ดมันแนมบ่เห็นตะเว็นเลยครับ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันหายไปแล้ว เฮาก็สิพึ่งแสงไฟ ตัวนี้ คงจะเป็นเวลาที่ เทิงหิวเทิงต้องทำงานเนาะ ถ้าลองผมว่า เป็นงานหนักของพวกเฮาอยู่ ฝากทางอบตเด้อหาอาหารสำรองไปฝากพี่น้องเฮาในตอนห้าโมงแลงนี่มัน <laughs> นั่งมองก็อยู่ในวัดเด้ <laughs> จะเขาแห้งก็เลย <laughs> ครับก็ขอฝากพี่น้องตรงนี้ นะครับคิดว่าปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้เขามีความพร้อม เตรียมตัวให้ดี ป้องกันเจ้าของให้ดี ทั้งเชื้อทั้งคน ครับขอฝากพี่น้องซ้ำนี้สั้นๆให้มีสาระ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ